แน่นอนนี่คือตัวอย่างสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 600 คำสำหรับวิดีโอเกี่ยวกับ JF-17 Thunder รุ่นปี 2025 รวมถึงแนะนำช่อง The Ref Zone เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อและย่อหน้า ยินดีต้อนรับสู่ The Ref Zone ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตเรื่องราวยานยนต์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมการทหารจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องบินรบและข่าวสารล่าสุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่กำลังเป็นกระแสในปี 2025 นั่นก็คือ JF-17 Thunder เวอร์ชันล่าสุดที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยความร่วมมือระหว่างประเทศจีนและปากีสถาน เครื่องบินรุ่นนี้ได้สร้างความสนใจในตลาดอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศกำลังพัฒนา เพราะให้สมรรถนะสูงในราคาที่จับต้องได้ JF-17 Thunder รุ่นปี 2025 หรือที่รู้จักกันในชื่อบล็อก 4 นั้นได้รับการปรับปรุงในหลายด้านโดยเฉพาะระบบเรดาร์การรบทางอิเล็กทรอนิกส์และขีดความสามารถในการโจมตีทั้งกลางวันและกลางคืน เครื่องบินลำนี้ติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและมีความแม่นยำสูงขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นหรือหน่วยบัญชาการภาคพื้นดินได้อย่างราบรื่น โครงสร้างของตัวเครื่องยังคงมีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาบำรุงรักษาง่ายและสามารถบินได้ในระยะไกลกว่า 1,200 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงใหม่ สำหรับอาวุธ JF-17 รุ่นใหม่สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีแบบอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น และแม้กระทั่งขีปนาวุธต่อต้านเรือ รุ่นปี 2025 ยังได้เพิ่มความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีท่ออดก่อกวนสัญญาณแบบใหม่ที่ทำให้เครื่องบินสามารถหลบหลีกการตรวจจับของเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้น สำหรับห้องนักบินก็ได้รับการปรับปรุงให้มีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบสัมผัสที่แสดงข้อมูลครบถ้วนและตอบสนองรวดเร็ว JF-17 Thunder ถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ราคาประหยัดแต่ยังคงไว้ซึ่งขีดความสามารถการรบที่ทันสมัย ปัจจุบันราคาต่อเครื่องของ JF-17 Thunder รุ่นปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 25 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว 900 ล้านบาทไทย ซึ่งถูกกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ผลิตในตะวันตกอย่างมาก และนั่นเป็นเหตุผลที่หลายประเทศในแอฟริกา เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางแสดงความสนใจที่จะจัดซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ แม้ว่าราคาจะต่ำแต่ JF-17 ก็ยังถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคต เช่นการติดตั้งระบบ AI เพื่อช่วยนักบินในการตัดสินใจหรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อกับระบบอาวุธอัตโนมัติ JF-17 Thunder เป็นเครื่องบินที่บ่งบอกถึงแนวโน้มของโลกการทหารยุคใหม่ ที่เน้นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงและงบประมาณที่จำกัด และในปี 2025 นี้มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเครื่องบินรบไม่จำเป็นต้องมีราคาหลายพันล้านบาท เพื่อให้สามารถทำภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม The Ref Zone เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศและยานยนต์ระดับโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการให้เสริมภาพประกอบหรือคำบรรยายภาษาอังกฤษเพิ่มเติม บอกได้นะครับ